สวัสดีครับผม ตอนนี้เราอยู่กับเอ่อไอ้หนูพวงมาลัยนะครับ อี พี ที่สองแล้วนะครับผมมาครับ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับสำหรับ อี พี ที่สองนี้นะครับ อ่า เดี๋ยวก่อน ผมจะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ทำพวงมาลัยไว้ก่อน อ่า เราต้องมีการวางแผนนะครับ เฮ้ย โอ้โห เร็วขึ้นเยอะเลย เหมือนว่าจะไปอัพอะไรมาสักอย่างนะครับ จำไม่ได้ใน อี พี ที่แล้ว ไปครับ มาถึงชั่วโมง การขายของกันแล้ว นะครับ ซื้อหรือเปล่า ซื้อก็มานะครับ พวงมาลัยแบบพิเศษนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาพวงมาลัยธรรมดามาก่อน ต้องติดไว้นะ เสร็จแล้ว อันนี้ซื้อหรือเปล่าครับผม ไอ้ โอ้โห นี่คือพอมีช่องเก็บของเพิ่มมากขึ้นแล้วแบบ ชีวิตดีขึ้นเยอะนะครับ เดี๋ยวข้ามฝั่ง มาครับ ว่ายย่อครับผม <laughs> ว่ายย่อนะ ซื้อหรือเปล่า ไม่ซื้อครับ เฮ้ย คนนี้ซื้อ โอ้โห ซื้อพวงมาลัยแบบที่มีอยู่พอดีด้วยนะ ไม่น่าทัน ไฟเขียวแล้ว เดี๋ยวโดนใบเหลืองอีกนะครับ แต่แบบใบเหลืองเขาล้างนี่นะฮะ พอจบสัปดาห์ถ้าเกิดจะไม่ผิด ใบเหลืองเขาล้าง ล้างซะสะอาดเลยอันนี้ <laughs> อะไรครับเนี่ย เรียบร้อยครับ แล้วไฟเขียวแล้วด้วย โดนรถชนปะเนี่ย ไปเลยไปเลย รถชน อ๋อ ถ้าเกิดเรายืนกลางถนนอย่างนี้ก็ไม่โดนชนดิ เออ มี วิธีแล้วตอนนี้ ขายดอกไม้ได้ปะ อุ้ย อันนี้ยังไม่ได้คราฟเลย เดี๋ยวไปเอามาก่อน นะครับ พวงมาลัยดาวเรือง นี่ คนนี้เขาชอบพวงมาลัยดาวเรืองนะ รถคันขาว ขับเบนซ์ครับคันนี้ ชัวร์ ไป คือตอนนี้อยากขายพวงมาลัยธรรมดาละ <laughs> เฮ้ย เออ ซื้อพวงมาลัย พวงมาลัย แบบพวงมาลัยธรรมดากันเถอะนะครับ อย่าสั่งพวงมาลัยที่มันแบบ อลังการเลย รถกระบะนะครับ คันนี้ Fortuner ไม่ใช่ Fortuner Fortuner ไม่ใช่รถกระบะ ฮัลโหล เฮ้ย ทันทัน โอ้โห พวงสุดท้ายนะครับ ของวีคจบวัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบสอง บาท พอดีพอดีนะครับ วันหยุดแล้วนะครับ มาถึงวันหยุด อ่า ระหว่างทางกลับบ้านนะครับ มีคนแปลกหน้าเข้ามาทัก เฮ้ย คุยกับคนแปลกหน้านะ พ่อแม่ อุ๊ย โอ้โห คนสวยนะครับ สวัสดีจ้า พี่เห็นเธอเดินแจกพวงมาลัยอยู่แถวถนนน่ะ ขอพี่พวงหนึ่งได้ไหม โอ้ย ให้ฟรีๆเลยครับผม <laughs> ขอบคุณนะ ใจดีจัง โอ้ ให้ ให้แล้วติดลบด้วยนะ แต่แบบ ถ้าอยากพีเพิ่ม เธอเป็นนักท่องเที่ยวหรือเปล่านะ ไม่เคยเห็นแถวนี้มาก่อนเลย ติดลบเจ็ดสิบ เฉยเลยนะครับ โอเค ความเครียดสัปดาห์นี้เพิ่มสิบนะครับ มีของแต่งตัวเข้ามาใหม่แล้ว ไหนดูสิ ของแต่งตัวนี้คืออะไร โอ้ย ทรงผมใหม่ โอ้ my god เฮ้ทรงผมนี้แล้วกัน ดูไม่เหมือนนักเรียนเลยเฮ้ย <laughs> หน้าตาโอ้ย นี่อ่ะอันนี้ดีกว่า อันนี้อะไรอ๋อคอซอง ไม่ใช่คอซองเขาเรียกว่าอะไรอะหูกระต่าย อันนี้สีอะไรเดีย หูแมวนะครับ มีสีดำไหม อ่าสีดำโอเค เรียบร้อย แต่งทำไมก็ไม่รู้นะครับ อ่า อาทิตย์นี้เราต้องต้องทำอะไรดีอะ โหเครียดอะ ไปสนามเด็กเล่นกันดีกว่าลุย นี่ครับ ไปสนามเด็กเล่นความเครียดคือ เครียดมาก ต้องลดความเครียดซะหน่อยโอ้ยทำไม อี เอ็ก พี เยอะจังอะ เล่นอีกลุยเลย เล่นให้หมดนะครับอาทิตย์นี้ ทะเลถลายมากอาทิตย์นี้ เราแบบ เล่นยับยับ อ่า อี เอ็ก พี แปดร้อยแปดสิบแปดนะครับ ขนาดช่องอันนี้เราไม่ต้องการละเอ้ยกระติกเหรอ อัพได้ไหมกระติกเดี๋ยวนะกระติกสามารถอะไรอ่ะ เพิ่มให้กระติกสามารถมีช่องเก็บของข้ามสัปดาห์ได้ คือยังไง อันนี้โต๊ะอันนี้อะไรอ่ะร้อยพวงมาลัยได้เร็วขึ้นนะครับและเพิ่มการคราฟอัตโนมัติโดยไม่ต้องยืนใกล้โต๊ะอุ้ย ไปเลยอันนี้ วายย่อ วายย่อเข้าไปอีกนะครับ คือจะทำให้สามารถ แบบ ดีเลย์น้อยลงนะ ไปครับสัปดาห์ที่สี่สัปดาห์ที่ห้าแล้ว อีเวนต์ สัปดาห์ที่ห้าแล้วนะครับสัปดาห์นี้จะพยายามในชั้นเรียนขนาดไหนดีนะ โอ้ชิวๆแล้วกันเครียดมากเลย ขอเก็บแรงไว้ก่อนแล้วกันนี่เห็นไหมเจ้าหนูนะครับเห็นมารีนะครับกำลังรวบรวมสมุดไปส่งครูที่ห้องพักครู ช่วยเธอสิ ขอบคุณนะ <laughs> อุ้ยได้รางวัล อี เอ็ก พี สุดยอดครับ และชั้นเรียนสัปดาห์นี้ก็คือดำเนินต่อไปครับหลังจากโรงเรียนเลิกเจ้าหนูก็ออกไปขายพวงมาลัยต่อ ดีมาก ไม่มีอะไรเยอะ มาลองดูกันดีกว่าหลังจากที่เรา ได้แบบ สิ่งที่เรียกว่า เอ้ยคาไว้ก่อนได้เหรอโอ้ยสบายดิคาไว้ก่อนที่จะมี รถมา กะว่าจะคาไว้อ่าอย่างนี้ก็คาไว้อย่างละสองได้ ปึ๊บปึ๊บสบาย แบบนี้ แล้วก็พวงมาลัยธรรมดาสองพวง นี่แล้วก็อีกช่องหนึ่งเหลือไว้ เก็บพวงมาลัยแห้ง สุดยอดนะครับเป็นการวางแผนที่ จีเนียส นะไฟเหลืองไฟเขียวไฟแดง เฮ้ยมันสามารถข้ามไป ขายฝั่งหนึ่งได้ปะเหมือนจะได้เลย วายย่อวะเดี๋ยวต้องทดลอง skill วายย่อหน่อย เฮ้ยอันนี้คือแบบรถขนขยะ นะครับเฮ้ยวายย่อได้ไวขึ้น เร็วขึ้นมากโอ้ยไม่เอาอ่ะ อันนี้พวงมาลัยกุหลาบ สวยๆ คันข้างหน้าเอาไหม ขายคันนี้ดีกว่า รถส่งของ สีฟ้านี่อะไร สีฟ้านี่อะไรไม่รู้ช่างมันเถอะเอ้ยอืมคันนี้เลย ไปครับ เราข้ามไปขายอีกฝั่งหนึ่งได้ปะ เฮ้ย ไม่ได้แฮะ โห พออัพ skill แล้ว ชีวิตดีขึ้นเยอะ ต่อไปครับ พวงมาลัยดาวเรือง combo สาม ต่อไป combo ที่สี่ครับ ไปยัง มาวิ่งมา คันนี้ครับ เสี่ยงดวงครับ ขอให้ไม่ใช่พวงมาลัยกุหลาบเป็นพอ โอ้ไม่เอาแล้ว โอเค ครับ พวงมาลัยกุหลาบก่อน พวงมาลัยกุหลาบคาไว้ เอาพวงมาลัยธรรมดามาใส่ไว้ในตัว ชั่วโมงเร่งด่วน เร่งด่วนสุดๆ อันนี้ใส่เข้าไปครับ แล้วก็พวงมาลัยธรรมดา แล้วเดี๋ยวเอาไปทิ้งก่อน โห พวงมาลัยแห้งเยอะจัด แล้วก็ โห เอาแต่พวงมาลัยดอกดาวเรืองอย่างนี้ก็แย่เลย พวงมาลัยดอกดาวเรือง โอ้ย กดผิด พวงมาลัยดอกดาวเรืองทั้งนั้นเลย ไม่มีคนเอาพวงมาลัยอย่างอื่นเลยวะ โห แย่จัด เหลืออีกสามสิบสี่วินะครับ พวงมาลัยดอกดาวเรือง ไม่เอา ทำพวงมาลัยดอกดาวเรืองไว้ก่อน เอามาเนี่ย โอ้ย เอาพวงมาลัยธรรมดา เดี๋ยวจัดให้ พวงมาลัยธรรมดา อันนี้ก็พวงมาลัยธรรมดา อ๋อ ไม่ทันแล้ว ไม่ทันแล้ว พวงมาลัยธรรมดาครับ เดี๋ยวไปว่าย่อคันแดงนะครับ กระบะคันนี้เลย สีแดง สั่งพวงอะไรก็ได้ ขอแค่สั่ง ไม่สั่งเรียบร้อย จบ โอ้ เก็บ อ๋อ แล้วเราทำมาแล้วจบวัน อันนี้คือเสียของนะ เรียบร้อย เขาเรียกว่าเสียของ ระหว่างทางกลับบ้าน กลิ่นธูปโชยมาเตะจมูกของเจ้าหนู แปลกๆ อ๋อ มาจากศาลพระภูมิใกล้ๆของสวน ครับ สนามเด็กเล่นนี่เองนะครับ ศาลพระภูมินั้นสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นสถิตที่สถิตของเทพรักษ์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้มีหน้าที่ปกป้องดูแลสถานที่หรือบริเวณรอบๆ เพื่อเป็นการตอบแทนนะ ผู้คนจึงมา อ่า เขาเรียกว่าอะไร บวงสรวงศาลพระภูมิด้วยการจุดธูปถวายน้ำแดง พวงมาลัยเป็นต้นนะครับ บางคนอาจจะบนบานขอพรนะครับ โชคลาภจากศาลพระภูมิด้วยเช่นกัน จะลองดูสักหน่อยก็ไม่เสียหายนะ ขอให้เรียนเก่งขึ้นและสอบผ่านในการสอบนะครับ เอาล่ะ แต่ไม่มีน้ำแดงหรือธูปติดมาเลย ทำอะไรตอบแทนได้บ้างนะ อ่า พวงมาลัยนี่แหละนะครับ ตรงที่ถวายอยู่ก็เหี่ยวแล้ว นี่เอาพวงมาลัยใหม่ใส่เข้าไปนะครับ จากนั้นเจ้าหนูก็กลับบ้าน อ่า แปดสิบ อาทิตย์ คือเพิ่มขึ้นจริงๆนะ อาทิตย์ละสิบ นะครับ เครียด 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 <laughs> ติวหนังสือดีกว่านะครับ ลุย อ๋อมันข้ามการเล่นได้ด้วย ถ้าเกิดข้ามการเล่นจะเป็นยังไงอะ ข้ามการเล่นก็ คะแนนก็อาจจะแบบ เป็นแบบปกติอย่างงี้ป่ะ แค่เสีย อี เอ็กซ์ พี อย่างงี้เนาะ นะครับ อ่า กิจกรรมที่สองนะครับ กิจกรรมที่สอง ทำอะไรดี เดี๋ยวนะ เป้าหมายนี่คือยังนะ ยังเลย ต้องการ ความฉลาด ติวหนังสืออีก ถ้าเกิดข้ามการเล่นจะเป็นไงครับ คุณจะได้รับคะแนนทันทีเฉลี่ยจาก อ๋อ สามสิบจัดไป ตกลงนะครับ ข้ามการเล่น ที่โรงเรียนนะครับ คาบเลข เอาล่ะ วันนี้มีคณิตคิดเร็วนะครับ ทำให้ต้อง ไปเตรียมตัวสอบ ไม่นะ <laughs> ตรงนั้นเหมือนจะติวหนังสือที่บ้านหากมีคะแนนครบแล้วสามครั้ง ก็สามารถข้ามไปได้เลย เอ้า ข้ามได้เลยดิ ครบสามครั้งแล้ว เก่งมาก เก่งสุด นะครับ ไป ขายพวงมาลัยต่อ เหมือนเดิม ครับ พวงมาลัยรอ สัปดาห์ที่หกแล้วนะ ตอนนี้ เฮ้ย โอ้โห เพิ่งเห็นว่า ตุกตุกมีคนด้วย ว่ายย่อเลยครับ มาแบบรวดเร็ว ไม่ซื้อ เฮ้ย มา พวงมาลัยธรรมดา เดี๋ยวไปว่ายย่อคันนู้น ว่ายย่อนานมาก แต่ละรอบ มี skill ว่ายย่อไหวปะ ครับ พอซื้อเสร็จแล้วแบบ ว่ายเขาไวๆอ่ะ อันนี้นะครับ พวงมาลัยดอกดาวเรือง จัดไป พวงมาลัยกุหลาบ อ๋อ ว่ายค้างไว้ได้ด้วยเหรอ สี่ ไม่ทันวะ คิดนาน นี่ แล้วก็ยืนกลางถนนเลย เฮ้ย ไม่ได้ว่ะ จะต้องเอา โห นี่วิ่งทันรถด้วยเนี่ย ต้องเอาพวงมาลัยแห้งไปทิ้ง หมดแล้วอ่ะ หมดวันละ จบนะครับ เรียบร้อย หมดวัน ระหว่างทางกลับบ้านครับ รู้สึกเหมือนว่าอธิษฐานศาลพระภูมิไปวันนี้เลยมีแบบฝึกหัดเลขให้ทำ อะไรจะเป็นเรื่องบังเอิญขนาดนั้น เจ้าหนูเลยกลับไปที่ศาลพระภูมินะครับ เพื่อนำของไปถวาย ก็เป็นการขอบคุณ นี่ ขอบคุณสำหรับพวงมาลัยดอกไม้วันนั้นนะ เดี๋ยวนะ แปลกๆนะคนนี้ อ๋อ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  พี่สาวคนนั้นให้พวงมาลัย เราให้พวงมาลัยไปนี่นะ <laughs> แต่รอบนี้ผมจะเอามาถวายศาลพระภูมิต่างหาก อ่า พี่ทำงานที่นี่เองแหละ ทำงานที่ศาลพระภูมิเหรอ ไม่ใช่ละ เอาละแบบนี้น่าจะอธิบายได้เร็วกว่า แทนแทนอ่ะฮะ <laughs> สรุปว่าเป็น เป็นแบบ พี่สาวศาลพระภูมิ นักเดินทางข้ามเวลา คนประหลาด นักคอสเพย์ เดี๋ยวก่อน นักคอสเพย์แน่ๆเลย ไงเป็นงั้นล่ะ เอาเป็นว่าพี่ชื่อลัคนานะ หรือจะเรียกสั้นๆว่าลักก็ได้ นี่พี่เป็นเทพารักษ์อยู่ที่ศาลนี้ ส่วนเรื่องการให้พรพี่ก็ทำเป็นอาชีพเสริมเท่านั้นแหละ ช่วยส่งผลให้นิดๆหน่อยๆสุดท้ายแล้วก็อยู่ที่เวรกรรมของแต่ละคนเท่านั้น เอ่อ เมื่อคนสมหวังก็จะจากคำอธิษฐานแล้วจะกลับมาถวายธูปกับน้ำแดงให้ พี่ลำบากใจมากๆเลยเพราะว่าควันธูปท่วมเลย ยังไงดี ยังไงก็ดีนะที่ได้ดอกไม้หอมๆจากเธอ ค่อยสดชื่นหน่อย นี่ พี่ชอบพวงมาลัยของเธอมากๆเลยคราวหน้าก็ช่วยเอากลับมาถวายอีกนะ อ้อ แล้วก็น้ำแดงหนูเอากลับไปกินเองเถอะ มันหวาน พี่ไม่อยากดื่มแล้ว <laughs> อ๋อ รักษาสุขภาพด้วยนะ จากนี้สามารถหารักเพื่อขอพรแลกกับการถวายเครื่องบูชา อ่า โดยไม่เสีย action point ในวันหยุด วู้ เสียตังค์เก้าสิบ กำไรบ้างวะเนี่ย เฮ้ย กำไรอยู่นะ อ่า มีของแต่งตัวเพิ่มเข้ามาอีกแล้ว ไหนดูดิ มีอะไร โอ้ ไม่เอา ไม่เอา โอ้ ไม่เอา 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 ทรงผมทรงไหนวะ ทรงเดิม อ่า อันนี้สีผิวใหม่เหรอ อ๋อ นี่หน้า หน้าใหม่ เปลี่ยน <laughs> เป็นหน้านี้แทน อันนี้อะไร อ๋อ เสื้อชุดใหม่ ไม่เอา เราเป็น เด็กนักเรียน อันนี้อะไร อันนี้คอซองของแท้นะครับ อันนี้แว่นตา มีแว่นตาแล้ว แว่นตาสีเขียว นี่อ่ะ ทำทำไม เสียเวลาไปครับ ศาลพระภูมิ ต้องตั้งใจเรียนว่ะ ต้องไปติว ข้ามการเล่น ช่วงขี้เกียจครับ ติวหนังสือรัวๆ อุ้ย ไม่ได้ ไม่ได้ ต้องไปเล่นเพื่อคลายเครียด ฮะ อีเวนต์เลยเหรอ เดี๋ยวก่อน แก๊งเด็กอย่างพวกเรามองหาของเล่นใหม่ๆเสมอ มีพี่คนที่มีเครื่องเกมก็ดีอยู่หรอก แต่ช่วงนี้เขาไม่ค่อยว่าง อีกอย่างจะไปเล่นที่บ้านเขาทุกวันก็เป็นการรบกวนเกินไป พวกเราจึง หันความสนใจมาที่ร้านอินเทอร์เน็ต เออ อินเทอร์เน็ตคาเฟ่นะครับผม เอ่อ เครื่องคอมพิวเตอร์มีแต่เด็กที่บ้านมีตังค์เท่านั้นที่จะซื้อได้ ราคาแพงกว่าเครื่องคอนโซล สองถึงสาม เท่า พวกเราสนุกทุกครั้งที่ได้เล่นในห้องคอมของโรงเรียน แต่จะโดนดุเสมอ ถ้าพยายามลงเกมมากจนเกินไป แต่ที่ร้านเนี่ย โอ้โห กี่ กี่ กี่ชาติมาแล้วเนี่ย <laughs> จอยังเป็นจอเหลี่ยมแบบ หนาๆ จอโค้งอยู่เลยเนี่ย แค่มีเงินจ่ายคุณก็สามารถเล่นได้อย่างสบายใจแล้ว ไม่ว่ามีใครจะแบบเป็นชั่วโมง มันเจ๋งสุดๆไปเลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิด ค้นหาข้อมูลเป็นหน่อยก็อาจจะใช้ค้นหาบทเรียนในการเตรียมตัวสอบได้ด้วยในข้ออ้างชัดๆนะครับ กิจกรรมร้านอินเทอร์เน็ตได้เพิ่มเข้ามาแล้ว โหแบบ เล่นเกมได้ไหม แต่ action point หมดแล้ว โอเค ทักษะ ความเร็วในการร้อย อยาก ร้อยพวงมาลัยเพิ่ม แต่กล่องนี้ก็ดีนะ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา นี่เลย อยากได้วายย่อเพิ่มไป เรียบร้อยครับ สัปดาห์ถัดไป สัปดาห์ที่เจ็ดละ ที่โรงเรียนนะครับ สัปดาห์ที่เจ็ดแล้วนะครับ สัปดาห์นี้พยายามในชั้นเรียนขนาดไหนดี ชิวๆแล้วกัน ไม่ไหวแล้ว ความเครียดหนักมากนะครับ โอเค หลังจากเลิกเรียนนะครับ ก็เป็นเวลาของการทำเวรห้อง นักเรียนจะผลัดกันทำเวรทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ เฮ้ย ขี้เกียจทำเวรยังแฮะ อยากกลับบ้านไปเล่นเกมที่บ้านแล้วอ่ะ โบ ช่วยถูพื้นหน่อยนะ โบไม่รู้ว่าเตรียมผ้าถูยังไงอ่ะ ช่วยทำให้หน่อยนะ ทำแบบนี้นะ เออ แล้วก็ เอ่อ ตอนถูต้องถูแบบไหนอ่ะ อ๋อ นี่ไง ถูเดินทางหลังนี้นะ จะได้ไม่เหยียบพื้นที่เปียก สรุปว่ามารีทำทุกอย่างนะครับ ขอบคุณนะมารี เธอเป็นหัวหน้าห้องที่ดีที่สุดเลยนะครับ เธอทำงานแทนโบแล้ว โบกลับบ้านแล้วนะ บ๊ายบาย ไอเวรนี่นะครับ โบเพ่นไปแล้ว หา แอบสงสารหัวหน้าห้องเลยนะครับ หรือว่าจะบอกว่าโบอ่ะ มันเหลี่ยมจัดเกินนะครับ จริงๆก็ไม่ใช่เวรของเราวันนี้เหมือนกัน เราควรรีบไปขายพวงมาลัยได้แล้ว เฮ้ย จะปล่อยให้มารีทำคนเดียวไม่ได้หรอก ต้องช่วยนะ นี่สงสารนะครับ ช่วยหน่อยละกันนะ แต่วันนี้ไม่ใช่เวรของนายนี่ ไม่เป็นไรหรอกนะ ขอบใจจ้า <laughs> ขอบใจจ้า เสียงหลงเลยเมื่อกี้ มารีเกรงใจนะครับ เราช่วยทำเวรแต่วันนี้ก็ช่วยงานเธอเล็กๆน้อยๆ ความเครียดบวกสี่เลยเหรอวะ ไม่แต่ อี เอ็กซ์ พี เพิ่ม อืม ความรู้นี่เพิ่มยากมากเลยอะ ต้องการ สามพัน คือเยอะมาก หลังจากเลิกเรียนนะครับ เจ้าหนูก็ออกไปขายพวงมาลัยต่อ นี่เจ้าหนูคนนั้นน่ะ ใคร พี่เห็นหนูทำงานขยันมากเลย เอ้ย ร้านขายลูกชิ้นปะ พี่ขายลูกชิ้นปิ้งอยู่ตรงนี้นะ สนใจ อ่า มีเป็นคู่หูธุรกิจกันไหมล่ะ คือยังไงวะ เอาเลยเหรอ เดี๋ยวก่อน อ๋อ โอ้โห ไม่เพียงแค่ขายดอกไม้นะครับ ขายของกินด้วยจะเป็นยังไงนะครับ ขายลูกชิ้นให้ลูกค้า ยังไงวะ ต้องมาเอาลูกชิ้น โอ้โห ต้อง ต้องย่างก่อน ยี่สิบอะ ไม่แล้วคือยี่สิบขายได้เท่าไหร่ ขายได้ไม้ละร้อยไหม ไม้เจ็ดสิบ กำไรห้าสิบ คุ้มไหมนี่ สมกับเป็นมือโปรเอาล่ะ พยายามด้วยกันนะคู่หู ได้ดิ ครับก่อน เอ่อ ครับดอกไม้ก่อน โห แสดงว่าอย่างนี้เราก็ต้อง ต้องเพิ่มนะ ต้องเพิ่มสิ่งที่เรียกว่า เอ่อ ช่องเก็บของ ผมมี skill ว่ายย่อแล้วนี่หว่า ความจริงแล้วเนี่ย โอ้โห ว่ายเร็วกว่าเดิมเยอะเลย นี่ ว่ายทีเดียวสองคัน อุ้ย คนนี้ลูกชิ้นเอาไป คนนี้ดอกไม้นะ พวงมาลัย ถ้าเกิดเรายืนว่ายย่อตรงนี้ โอ้โห ว่ายย่อสองคันพร้อมกันนะครับ ตอนแรกนึกเกมบั๊ก ตอนนี้ สรุปว่าไม่บั๊ก พวงมาลัยธรรมดา แป๊บนึง โอ้โห ไม่ทัน เดี๋ยวครับ พวงมาลัยดอก ดาวเรืองก่อน นี่ว่ายสามคันพร้อมกัน เฮ้ย คันนี้ลูกชิ้นว่ะ อืม ลูกชิ้น อ่า อันนี้พวงมาลัย พวงมาลัยดอกกุหลาบ โอเค จบอีกหนึ่งอาทิตย์นะครับ จี จี อ้าว วันหยุดแล้วนะครับผมประสบความสำเร็จอย่างงดงามเลยนะครับ พวกเราเป็นคู่หูธุรกิจที่ไร้เทียมทานนะครับ วันหยุดถ้าอยากจะช่วยขายก็มาหานาได้นะ อ่า งานขายลูกชิ้นได้ถูกเพิ่มแล้ว โห ค่าใช้จ่ายเพิ่ม ยังไง ไปขายลูกชิ้นกันครับ ลองดูนะครับ อันนี้คืออะไร ลุย ย่าง พริก พริกเสร็จแล้วยังไง อ๋อ ส่งอย่างนี้เหรอ ย่างสองอัน อันนี้ย่างผมย่างรอไว้ก่อน พริก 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 อ๋อ มันต้องกดอย่างนี้เหรอเนี่ย เดี๋ยว ย่างก่อน เอ้ย เรียบร้อยนี้ไหม โอ้ย่างรอไม่ได้ด้วย โอ้ย่างรอ ไม่สามารถย่างรอได้ สี่ อันนี้อันหนึ่ง พลิก โอ้โห เดี๋ยวก่อน เฮ้ย พลาดหนึ่ง โอเค คะแนนดีครับผม เยี่ยมมาก อ่า ไป ติวหนังสือข้าม ลบเก้าเปอร์เซ็นต์เหรอ อี พี อันนี้คืออะไรอะ ความฉลาด อ๋อ เครียดแล้วไง เครียด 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 อี พี ลบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทักษะ ความเร็วอันเนี้ย ดีมาก ดีมาก ช่องเก็บของน่าต้องเพิ่มแล้ว วายย่อ วายย่อ อันนี้เวลสาม คือแบบเต็มแล้วเด้ อันนี้โอกาสสำเร็จเพิ่มมากขึ้นหรอ เพิ่มความเร็วในการวิ่งไม่เอา ไม่ ไม่จำเป็นนะครับ ไป สัปดาห์ที่แปดนะครับ สัปดาห์นี้จะพยายามแค่ไหนดีนะ <laughs> ชิวๆเหมือนเดิมนะครับ โห เพิ่มอีกลบไปสิบ โอเค มาครึ่งทางนะครับ ก่อนสอบคัดเลือก ครึ่งเท้าเหรอ เหลือแค่เจ็ดสัปดาห์นะครับ ไม่ถึงสองเดือนแล้ว เด็กๆกำลังคุยกันว่าจะไป เรียนมัธยมนะครับ เป้าหมายของแต่ละคน เด็กๆคนที่หนึ่งนะครับพ่อแม่ฉันเนี่ยจะให้ฉันไปเรียนโรงเรียนเทศบาลดูละ ของเราก็ยังไงก็ได้นะ ยังไงซะก็ออกไปช่วยที่บ้านทำสวนหลังเรียนจบม.ปลายอยู่แล้ว เด็กๆแต่ละคนมีเป้าหมายและพื้นฐานทางบ้านที่ต่างกันนะครับ ส่วนเราว่าเราจะลองเข้าโรงเรียนประจำจังหวัดดูเนี่ยโอ้โหหัวหน้าห้องเก่งจะตายทำได้อยู่แล้วนะ โบก็คือแบบงั้นเราก็จะลองไปสอบโรงเรียนประจำจังหวัดดูบ้างไอ้โบชอบมารีวะเนี่ย ไอ้โบฝันไกลไปหรือเปล่าวะโรงเรียนเล็กอย่างเรามีรอดเหลือแค่ไม่กี่คนหรอกนะว่าแต่วันนี้ใครสนใจจะไปร้านอินเทอร์เน็ตหลังเลิกเรียนบ้าง เฮ้ยไอ้โบเมื่อกี้ยังพูดสดิบดีเลยตอนนี้ยังจะไปเรื่องเล่นอีกแล้วเหรอ นะครับเออได้วะข้าไปด้วย อ่าโบเป็นความสนใจไปเรื่องอื่นซะแล้วนะครับอืมหรือว่าโรงเรียนประจำจังหวัดจะเป็นเป้าหมายที่ไกลเกินไปสำหรับเขานะ เออแต่ยังไงก็แอบสงสัยว่าโรงเรียนประจำจังหวัดเนี่ยจะเข้าก็ยากขนาดไหนกันเดี๋ยวลองไปถามรุ่นพี่คนนั้นดูดีกว่านะครับ และชั้นเรียนสัปดาห์นี้ก็ดำเนินไปหลังจากนั้นหลังจากเลิกเรียนนะครับไอ้หนูก็ไปขายพวงมาลัยต่อ โอเค ตอนนี้เนี่ย เราสามารถคราฟพวงมาลัย รอได้ เออ โอ้ยเดี๋ยว หนึ่งสอง เอาไม่พวง เฮ้ยเราสามารถขายพวงมาลัยที่ไม่ไม่ใช่ได้ด้วยเหรอ เมื่อกี้นี้คือ เหมือนจะเอาพวงมาลัยที่ไม่ใช่เลย อ๋อเขียวแล้วโอ้ ไวเกอร์เลยเมื่อกี้ เอ้านี่วิ่งข้างๆนะ นี่วิ่งข้างๆรถนะ ไม่โดนวะ โอ้คุณตำรวจ ตำรวจเกินไปหรือเปล่า เฮ้ยโหมีใครซื้อเลยวะ วายย่อ โหไม่มีใครเอาเลย พวงมาลัยธรรมดาครับสิบหกบาท ถ้าเกิดขายพวงมาลัยที่แบบไม่ใช่มันก็ขาดทุนอยู่วะ เออ เขาจะเอาพวงมาลัยธรรมดาเอาพวงมาลัยแบบ tier สองไปให้เขาก็ขาดทุน เฮ้ยโหไม่ทัน เอา สองใบเหลืองครับจังหวะนี้ โดนอีกใบหนึ่ง เรียบร้อยนะ โดนไล่ออกจากถนน เฮ้ยคืออะไรอ่ะทำไมเขาไม่ซื้อ เออต้องซื้อพวงมาลัยแปลกๆบ้างดิ ขอพวงมาลัยดาวเรือง สิบเก้าแปดเจ็ด หก โอเคทัน จบวันครับโอ้โหโดนใบเหลืองไปสองใบ จังหวะนี้ เกือบ เกือบ เกือบโดนไล่ออกจากสนาม วันหยุดแล้วนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผมสำหรับ เอ่อ ไอ้หนูพวงมาลัยนะครับ ใน อี พี ที่สองนี้นะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์และฝากกด subscribe ให้กับช่องด้วยนะครับผม ไว้กลับมาพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ